สวัสดีครับคาร์ไบโปรดักต์นำเสนอสวยๆคันนะครับ อันนี้เป็นรถ Ford Ranger นะครับ อันนี้ปี สองพันสิบแปด นะครับ สีดำเข้ามาที่ร้านคาร์ไบโปรดักต์นี่จัดครบชุดนะครับ ครบชุดของที่นี่มีหุ้มเบาะ อันนี้เราทำหุ้มเบาะแบบสวมนะครับ หาลายปักผีเสื้อนะครับ นี่ลายปักผีเสื้ออันนี้นะฮะเป็นสีดำยืนแล้วก็สลับด้วยด้ายแดง นี่นะครับด้ายเย็บสีแดง อันนี้เป็นด้ายไนล่อนสำหรับเย็บเบาะรถยนต์โดยเฉพาะนะครับ ด้านหน้าเราทำแบบสวม มองแทบไม่ออกว่านี่คืองานสวมนะครับ ข้อดีของงานสวมคือวันหนึ่งไม่ใช้ถอดออกนะฮะเราก็สามารถที่จะของใช้ของเดิมได้ ด้านหลังเราก็ทำกระเป๋าสองข้างนะครับ ซ้ายฝานี่นะครับ เป็นหนังลามิเนตประกบด้วยผ้าชีคอร์ด นี่สวยๆเลยนะครับ ข้างหน้าทำแบบสวมเบาะแคปเป็นฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนะฮะลายปักผีเสื้อเหมือนกันนะฮะนี่เป็นฟองน้ำฉีดมีโครงเหล็กอยู่ด้านในนะโครงเหล็กก็วิ่งเป็นเส้นยาวๆอยู่ด้านในนะครับ ด้านล่างนี่ก็เราก็ล็อกด้วยสกรูนะฮะแล้วก็ เป็นบานพับข้างใต้ตัวนั่งนะครับ แล้วก็สามารถพับอย่างนี้ได้นะฮะ อันนี้เป็นฟองน้ำฉีดทั้งตัวนั่งและก็ตัวพิง ฟองน้ำฉีดคือเปรียบเหมือนกับเบาะด้านในของตัวโรงงานประกอบรถยนต์ที่เป็นเบาะนะครับ ฟองน้ำฉีดใช้กันทนๆเลยนะครับ มันจะไม่ยุบตัวแบบฟองน้ำทั่วๆไปนะครับ เราทำให้เชิดขึ้นอย่างนี้นะฮะส่วนเบาะนั่งนะฮะเชิดให้เหมือนข้างหน้าทำให้เรานั่งเนี่ยเต็มก้นขึ้น แล้วก็ทำพนักพิงให้เฉียงนะครับ เฉียงเพื่อที่ให้รับกับสรีระของการนั่งนะฮะทำให้นั่งสบาย นี่คือฟองน้ำของทางร้านคาร์ไบโปรดักต์อันนี้นะครับ แล้วก็มาปูพื้น ห้า ดี นี่นะฮะปูพื้น ห้า ดี ปูเต็มเลยนะครับ ผมถ่ายให้ดูด้านหลัง แล้วก็ถ่ายมาให้ดูด้านหน้านะครับ ตรงนี้ก็จะมีกันสึกนะครับ เป็นพลาสติกแข็งนะฮะใช้กันทนๆแล้วก็จะมีหมุดทองเหลืองนะฮะล็อกด้านข้างนะครับ ชอบสีไหนมาที่ร้านนี่รอรับกันได้เลยนะครับ ขอขอบคุณน้องลูกค้าใจดีนะครับ ที่ให้ถ่ายวิดีโอวันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ